That's gonna be alright. That's why you take me back. That's the price I must pay. I'm gonna leave you, nothing to take anymore. That's gonna be alright.
ครับก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม PKCG หรือ P คุงคัสเกมมิ่งนะครับ วันนี้ก็จะ มาสอนตัดภาพกันนะครับ ก็นะครับสำหรับคนที่ ตัดไม่เป็นจริงๆนะครับ ก็คนที่ตัดเป็นก็อย่าเสือกนะครับ ไม่ใช่นะครับ คนตัดเป็นก็ ปิดไปเลยก็ได้หรือว่าจะดูต่อก็ได้นะครับ แต่คุณเลย ก็นะขอเลือกภาพสักแป๊บหนึ่งครับ อันนี้ได้ไหมวะ นี่น่าจะได้หรือเปล่า นี่ก็ได้ เราจะมาตัดภาพนี้กันครับ ให้คุณเลื่อนเมาส์ไปตรงคลิกมาตรงอันที่3ครับ ที่จะมันเป็นอย่างนี้ครับ คลิกขวาแล้วเลือกอันที่2ครับ กดเลยครับ พอครับ กดไปเรื่อยๆครับ กดไปเรื่อยๆครับ เวลา อะไรวะเนี่ย ก็นะฟังเพลงไปเรื่อยๆของพวกคุณนะครับ เดี๋ยวผมขอตัดสักครู่นะครับ ตัดภาพนะครับ ไม่ใช่ตัด คลิปนะครับ โอ้ยมันยากเหลือเกิน เวลาสักครู่นะครับ โอ้โห ตรงนี้ยากแน่นอนเว้ย โอ้ย ยากโคตรเลย โอ้ เป็นไรหนาวะเนี่ย ก็นะครับ ถ้าคนตัดได้แล้วก็ นะครับถ้าคนอยากจะเอาออกนะครับให้คนกดคลิกขวาแล้วกดตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับมันก็จะมีเส้นอะไรไม่รู้เต็มแล้ว ให้คุณมากดตรงยางลบนะครับ แล้วกดคลิกขวาเป็นรูปกรรไกรนะครับแล้วลบให้หมดเลยครับ นะครับ ไม่นะแรมกลู ก็ครับข้างหลังก็ลบให้หมดลบให้ละเอียดเลยนะครับ นี่ครับแล้วก็ รอสักครู่แล้วมันก็จะได้นะครับ ผมนี่คลิกเมาส์ค้างเลยครับ บางคนก็อาจจะได้ยินเสียงนะครับ ครับพอได้แล้วก็ กลับมาปุ่มเดิมนะครับแล้วกด คลิกขวาอันแรกครับ นี่ครับ สามารถคุณก็กดเซฟได้เลยนะครับ เลือกไฟล์ไปที่ PNG นะครับ แล้วตั้งชื่อของคุณได้เลยนะครับ ก็นะครับตั้งชื่อของคุณได้เลยแล้วคุณก็กดเซฟไปครับ โอเค รอสักครู่นะครับ รูปขี้เหร่ขออภัยด้วยนะครับ ก็นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับอย่าเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ